รับลมอมยิ้ม
ฮือหาให้ตะพวกคนโสดตายเรียบ เมื่อหนุ่มติดเป้อารักษ์เกิดอาการคลั่งรักสาวมิเรียมจนแน่นอกปกปิดไม่ไหว ขอตอบตรงๆกับเหยี่ยวข่าวของนุ้งรักยมแบบนี้เลย
ก็บอกก็ได้ครับ เพราะว่าไม่รู้จะ ปิ้นป้อนไปทางไหนแล้วอะฮะ ติ๊กมาตั้งแต่ผมเจอเขาหลายปีแล้วครับ
อืม
ก็เห็นว่าสวยสวยมากอยู่แล้วครับมีโอกาสไปเจอกันที่งานงานหนึ่งครับ ผมก็ใช้ความ ใจกล้า หรือถ้าเรียกเป็นศัพท์แบบหยาบๆหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าด้านอะไรอย่างเงี้ยครับน้องพีทเราก็เจอกันมานานแล้วบางทีน้องพีทถามอะไรก็ได้ ผมก็ตอบหมด
หรือว่าสื่อมวลชนก็ไม่ต้องลุ้นว่าแบบว่าจะมาเชียร์แบบว่าให้มีช็อตหวีดหวานอะไรแบบอะไรอย่างงี้ถูกไหมฮะก็จะไม่เกลื่อน
ก็ตอนนี้ก็ยังพูดได้อย่างนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกลืนน้ำลายตัวเองเมื่อไหร่อะ
นี่มันใช่พี่เป้ที่นุ้งรักยมรู้จักเมื่อ3 ปีก่อนไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นอาการเรอ เรอแต่ทัก รักแต่เธอชัดๆล่ะคุณพี่